สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แต่หลายคนอาจมองข้ามไป เรื่องนั้นก็คือ กรรมของคนขี้โกง หลายครั้งเราคิดว่า ถ้าไม่โดนจับก็ไม่เป็นไร หรือแค่โกงเล็กๆ น้อยๆ ไม่เป็นไร แต่ความจริงแล้วทุกการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ล้วนสร้างกรรม และจะส่งผลต่อชีวิตของเราในรูปแบบต่างๆ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้แบบลึกๆ เหมือนคุยกันตรงๆ จากใจถึงใจ จะมีทั้งความหมายของการโกง ผลกรรมทั้งทางตรง ทางใจ และผลกระทบต่อคนรอบข้าง รวมถึงวิธีแก้ไข และสร้างกรรมดี เพื่อชีวิตที่สงบสุขและมั่นคงขึ้นค่ะ ความหมายและลักษณะของการโกง การโกงไม่จำกัดเพียงการขโมยเงินหรือทรัพย์สิน แต่รวมถึงทุกการกระทำที่เอาเปรียบผู้อื่น หรือไม่ซื่อสัตย์ 1.1 การโกงเงินทรัพย์สิน การหยิบเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เช่น เงิน เพชร เครื่องใช้ หรือทรัพย์สินใด ๆ คนที่โกงเงินมักคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆ นี่คือบ่อเกิดของกรรมชัดเจนที่สุด 1.2 การโกงงานหน้าที่ ไม่ทำงานเต็มที่แต่เรียกรับผลประโยชน์ เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน การโกงงานทำให้เสียทั้งความเชื่อใจและโอกาสชีวิต 1.3 การโกงใจคนอื่น หลอกลวงความเชื่อใจหรือความรักของผู้อื่น เช่น หลอกขายฝัน หลอกความรัก นี่คือการโกงที่ซับซ้อน เพราะผลกระทบอาจเกิดขึ้นกับใจคนอื่นและใจตัวเอง แม้บางครั้งเราอาจคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่จิตของเรารู้หมดค่ะ และกรรมจะทำงานตามนั้น 2. กรรมตรง สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง เมื่อคนโกงทำสิ่งไม่ชอบธรรม ผลลัพธ์จะย้อนกลับมาที่ตัวเขาเองอย่างชัดเจน 2.1 ชีวิตไม่มั่นคง สิ่งที่ได้มาจากการโกงมักไม่ยั่งยืน มักสูญหาย หรือเกิดปัญหาที่คาดไม่ถึง 2.2 เสียทรัพย์ง่าย เงินทองที่ได้อย่างไม่ชอบธรรม มักเสียไปง่ายๆ ตัวอย่าง คนโกงเงินบริษัท ได้เงินจากการทุจริต แต่สุดท้ายเสียทั้งเงินและงาน 2.3 เสียโอกาสชีวิต คนโกงมักพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิต เพราะคนรอบข้างไม่ไว้ใจ ไม่อยากร่วมงานหรือไม่อยากพึ่งพา 2.4 เจอเหตุการณ์ซับซ้อน เช่น ถูกจับ ถูกฟ้อง หรือถูกโกงกลับ บางครั้งเป็นปัญหาแบบซ้ำซ้อน ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ค่ะว่า ทุกการกระทำที่ไม่ดีจะนำทุกข์มาสู่ผู้กระทำเอง 3. กรรมทางใจ ทุกข์จากภายใน คนโกงไม่ได้ทุกข์แค่จากภายนอก แต่ทุกข์จากจิตใจตัวเอง เป็นสิ่งที่ทรมานที่สุด 3.1 ความระแวง กลัวถูกจับได้ หรือกลัวคนอื่นเปิดเผยความจริง ทำให้จิตใจไม่มีความสงบ 3.2 ความเครียดและวิตกกังวล ต้องคอยปกปิดเรื่องโกง กลัววันหนึ่งความจริงจะเปิดเผย 3.3 ความหวาดระแวงต่อผู้อื่น คนโกงมักคิดว่าคนอื่นก็อาจโกงตอบ ทำให้ไม่เชื่อใจใคร และสร้างความขัดแย้งในชีวิต ยิ่งโกงมาก ยิ่งทุกข์มากค่ะ เพราะใจไม่มีความสงบ ไม่มีความมั่นคง 4. กรรมส่งต่อ ผลกระทบต่อคนรอบตัว การโกงไม่ได้สร้างทุกข์แค่กับตัวเอง แต่ส่งผลต่อ ครอบครัว เพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง 4.1 ครอบครัว อาจได้รับผลกระทบจากความเสียหายหรือความอับอาย ตัวอย่าง ครอบครัวต้องแบกรับหนี้สินหรือปัญหาที่เกิดจากการโกง 4.2 เพื่อนร่วมงาน สูญเสียความเชื่อใจ ถูกเดือดร้อนจากการโกงงาน อาจทำให้เกิดความขัดแย้งและบรรยากาศไม่ดีในที่ทำงาน 4.3 ลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ถูกเอาเปรียบหรือสูญเสียโอกาส กรรมชั่วไม่เคยสูญหาย มักย้อนกลับมาที่ผู้กระทำในรูปแบบต่างๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมจะส่งผลต่อผู้เกี่ยวข้องด้วยเสมอ ไม่ใช่แค่ตัวเราเอง 5 เรื่องเล่าประกอบ 5.1 คนโกงเงินบริษัท ได้เงินมาชั่วคราว แต่โดนฟ้อง ไล่ออก ชื่อเสียงเสียหาย การงานไม่มั่นคง 5.2 คนโกงใจเพื่อน หลอกเพื่อนเพื่อตัวเอง สุดท้ายเพื่อนถอนตัวไม่เชื่อใจ ต้องอยู่คนเดียว 5.3 คนโกงงาน ได้ประโยชน์ระยะสั้น แต่เสียชื่อเสียงระยะยาว ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย เรื่องเหล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่า กรรมทำงานไม่ผิดพลาดเลยค่ะ 6. ทางแก้ไขและการสร้างกรรมดี โชคดีที่ทุกคนยังมีโอกาสแก้ไขชีวิต 6.1 สำนึกผิดและเลิกโกง ยอมรับความจริงและเลิกทำสิ่งไม่ชอบธรรม 6.2 แก้ไขความเสียหาย คืนเงินหรือชดเชยผู้เสียหาย 6.3 ทำความดี ให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิ 6.4 ฝึกซื่อสัตย์ ยุติธรรมและเมตตา ทุกการกระทำต้องโปร่งใส ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทุกครั้งที่เราเลือกทำดี เลือกซื่อสัตย์ เรากำลังสร้างกรอบป้องกันกรรมชั่ว และชีวิตจะสงบสุขขึ้นค่ะ ก่อนอื่น อยากให้ทุกคนหยุดหายใจลึกๆสักครู่ แล้วฟังจากใจนะคะ กรรมของคนขี้โกงไม่ได้ไกลตัวเลยค่ะ ทุกการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นการโกงเงิน โกงงาน หรือโกงใจคนอื่นล้วนสร้างผลสะท้อนกลับทั้งทางตรง ทางใจ และส่งผลต่อคนรอบตัวเรา บางครั้งเราอาจคิดว่าแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ใครจะสนใจ แต่ความจริงแล้ว เรื่องเล็กๆ เหล่านี้รวมกันเป็นก้อนใหญ่ที่ส่งผลต่อชีวิตเราในระยะยาว ผลของกรรมโกงในชีวิตจริง คนโกงมักเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดซ้ำๆ ชีวิตไม่มั่นคง แม้ได้เงินมาชั่วคราวก็สูญเสียไปเร็ว ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างถูกทำลาย เพราะคนอื่นไม่ไว้ใจ แม้จะไม่โดนจับ กรรมก็อยู่ในใจเราทำให้เกิดความเครียด ความระแวง และความไม่สงบ นี่คือความจริงค่ะ ความสุขที่ได้จากการโกง มักเป็นเพียงความสุขชั่วคราว แต่ทุกข์ตามมาหลังจากนั้นเสมอ โอกาสในการแก้ไขและเปลี่ยนชีวิต เราไม่ต้องรอให้กรรมมาตามทันใจ เริ่มจากสำนึกตัวเอง เลิกโกง และยอมรับความผิด แก้ไขความเสียหายที่เกิดกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สร้างกรรมดีด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิ ฝึกความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม และเมตตาต่อผู้อื่น ทุกครั้งที่เราตัดสินใจทำความดี เลือกซื่อสัตย์ เรากำลังสร้างเกราะป้องกันกรรมชั่ว และชีวิตจะสงบสุขขึ้นค่ะ เพราะความสงบในใจ ความสบายใจ และความดีที่ทำจะติดตัวเราไปเสมอ การโกงอาจดูได้เปรียบในระยะสั้น แต่ในระยะยาวชีวิตจะไม่สงบ ความดีแม้จะช้า แต่มั่นคงและยั่งยืน การไม่สูญหาย แต่สามารถแก้ไขได้ด้วยความตั้งใจและความดี ชีวิตเปลี่ยนได้เสมอ หากเราเลือกทางที่ถูกต้อง พระพุทธองค์ตรัสไว้ค่ะว่า แม้ผู้ใดเคยทำความชั่ว แต่ถ้ากลับตัวทำความดี ย่อมยังสามารถข้ามทุกข์ไปสู่ความสุขได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องจำไว้ ไม่มีใครสายเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต กรรมของคนขี้โกงไม่เคยหลับ ทุกสิ่งที่เราเลือกทำทั้งดีและไม่ดีล้วนส่งผลต่อชีวิตเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรายังมีโอกาสแก้ไขชีวิตได้เสมอ เลิกโกง เลิกเอาเปรียบใคร ทำความดี ซื่อสัตย์และมีเมตตา ชีวิตจะสงบสุขขึ้น ความทุกข์จะลดลง และความดีที่ทำไว้จะค้ำจุนเราไปตลอดชีวิต ชีวิตเราเปลี่ยนได้เสมอค่ะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเคยทำผิดพลาดมากแค่ไหน เพียงแค่เราเลือกทำดี เลือกซื่อสัตย์และเลือกเป็นคนดีต่อใจตัวเองและคนรอบข้าง ความสุขแท้จริงไม่ได้ที่สิ่งที่เราได้มาโดยไม่ชอบธรรม แต่เกิดจากความสงบในใจ และความซื่อสัตย์ของตัวเราเอง